บทสวดมังกรสุดตังอัสวนาจารานาปันธิตานันจะเสวนาโปชาจะปโธเียนางเอตามังครมุตามังปติรูปะเทสาวะโสจะปปุพเจจะกตะคุญยตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตามังครมุตามัง Musadandhasi bandhawi yadha Susi supita teyawadhake temang kremu temang ta pitu padha nang botcara rasaasan kamu ana puradhakaman กานันตจะธรรมะจะนิยาจะยาตากานันตจะสร้างกัปโออนาวัชานิกรรมานิเอตามังคารมุตตามังอารติวิรติปาปามาฉปานาจสัญญโมอับปามาทโฮจะตทำเมสุเอตามังคารมุตตามังคารวจานิวาโตจะสั้นจุดที่จะกตั้งยุตากาเรนธรรมะสวนังเอตามังคารมุตตามัง Kanti jahsoh jahsata sama nanan jahsana Kale nadhamasa kaca I teman keramutamang Takut jahfam amadariyan jahaliasaja Nadhasanang nipana sajigiliyaja I teman keramutamang Putasarokadhamihititan Yasanakan pati yasokam Udah sang kemang I teman keramutamang I tarisani katawana sabadama Barajita sabad Jahsating kacanti Nantesamak keramutamanti สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินเีวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนโนสมังอธทิตตธาคาเตนะยรมเปีพุทธะรัตนังปานีตังเอเตนะสัตเตนะสวัติโหตัวยางวิราฆามะตังปานีตังยธาชคาสักิยมุนีสมาหิตตนะเตนะธรรมเมนะสมะธิกินจิทเปีธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัตเตนะสวัตถิโหตัว ຍ ම් ພทທັງເສນໂທະປະນິວັນสະອີສຸຈິງສະມາທິມານັ້ນເກີດລาຕໍລច្ chatte ອິທັມເພດັມເມຣະຕະນັງປະນີທັງເອເທນດຮຕ เยปุคาราอัตสัสตังปัสสะท่าจตตานิเอตานิอุคานิโหติเตภาคีนยญาสุกันตสาสวบกายเอเตสุทินานิมหะพารานิทมปิสังเคระตนงปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสะทันเฮนานิกามิโนโคตมัสสะสนนำพีเตปติปัตามตังวิไยหารธรรมุธานิปุติงคุณชะมานาอิทมปิสังเคระตนงปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีณาโบราณนางนวังนาถิสัมปวังวิรตตจิตายติเกผวัสมิงเตกินาพิชาวิรุฬีชันทาทิพันติธีรายธาอย่างปัติโพยทำปิสังเคระตนังปานีตังเอเตนะสัตตินัสุวัติโูตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัต อัตาหเวชิตังสอยอยยาจะยังอิตระปัจจาอัตาทันตัสาพสัสสานิจังสัญญาจาริโนเอวเทหวนกันทพโนมาโรสาพมุนาชิตังอปัสชิตังกายิระตถหาลุปัสสัจตุโนสิบสี่ทสวดเกณฑสัพปุตสุภาสิตามิทังเตนะบวตาชานตาปัสตาระหัสัมมาสัมพุเทนะเอธตุมเหมาอนสเวนะมา parama parayama itikirayama pitaka sampatthane namatthahetumana yaha hinama akara parivita kenama titini sanakanti yama paparupataya yama samano no karuya tato mehi atana vasangriya hai me dhamma kusala hai me dhamma savacca ime dhamma vindu karhita ime dhamma samatta samadinna aitaya sukhaya สวตติอัตตตุเมห้ปัจจายาถายาธาตุเัตตาาวชนญาทายเมธมากุสลายเมธมานวัชฌาอเมธมามินโยปสถะอิเมธมามาสมาตาสมาธินาหิตายสุขายาสวัตตติอัตตตุเมให้ปัสสัมปัจจาวิหารยาธาตสิบห้าปุสวดุปปะนยสุตร

ปุญญานิกายิราธาสุภวะหานิอุบันิยเตชีวิตามัปปามายังสรุปานิทัสสานสังติตาณาเอตังพายังมรณะเป็คัมโนโรกามิสังปัจจะเฮสังติเปโขยธากายนะสังยมวัจจะยัตถาเตรสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาหุติยังชีวามโนปการติปุญญ์ยังทมโมหเวระคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหะติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนทุกพติงขจตตธรรมะจาริสเพสังฆา อรานิจติยถาปัญญายปัสสติอรธานิพินติทุเขสสามารถควยสุทิยาสัพเพสังขาราทุขัติยถาปัญญายปัสสติอรธานิพินติทุเขสสามารถควยสุทิยาสัพเพธรรมานตาติยถาปัญญายปัสสติอรธานิพินติทุเขสสามารถควยสุทิยาสิบหกบทสวดอภรณกะชาดก Apna kathana meke tu tiyang ahuta kika eta tanjanya me ta we tangkan haya apna kang pangwe saranang yanti papata niwana ni jarama roka jetyani manusha payata cita ni tangko saranang ke mang ni tang saranam utamang ni tang saranam paramasapato kah paramudjate yo japa tanja thamana sankan jasaranang kato jatari arya satya ni sama panya ya pasate ทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขาดสัจติกรมังอริยัจะทั้งขีกัางถูกขูปสมาคามินังเอตังโคสรตะนังขีมังเอตังสรนนามุตตังมังเอตังสรนนามะขัมมัสัพพะถูกข่าปังโมจเต